สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับเราทรัพย์โสภณเจริญยนต์สาขาสองนะครับสวัสดีลูกค้า YouTube สวัสดีลูกค้า TikTok นะครับ วันนี้นะครับเช้าดีๆนะครับก็มานำเสนอสินค้ากันนะครับ เช้านี้เป็นเครื่องใหม่ในกล่องนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์จะจัดส่งให้ลูกค้านะครับจังหวัดระยองนะครับเป็น แซด ที หนึ่งห้าห้า ระบบไดสตาร์ทนะครับสองเครื่องเลย นะครับ กับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ มาง่ายนะครับผมนี่เส้น เทพราชลาดกระบังนะครับหรือ เส้นตลาดคลองสวนเข้าหัวตะเข้นะครับซึ่งรู้ๆกันอยู่นะครับ มาง่ายนะครับนี่ครับ ก็เช้านี้ทำเครดิตดีๆก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ นี่คือสินค้าของเราที่จัดส่งจริงนะครับไม่มโนนะครับ นี่ครับสินค้ามากมายสวยๆครับผม นี่นะฮะ นี่นี่นี่แห่เทียน แห่เทียนจำนำพรรษาครับ มาสองคัน นะครับ ก็เบอร์โทรร้านเรานะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับมีสินค้ามากมายนะครับ กำลังลงสินค้าใหม่สำหรับสาขานี้นะครับสินค้าก็จะมีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับมาดูกันได้พิกัดจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ มีอุปกรณ์นาข้าวอุปกรณ์นากุ้งนะครับและเด็ดสินค้าอีกเบ็ดเตล็ดจะนำเข้ามาอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนจะจัดส่งลูกค้านะครับเราก็ทำรีวิวให้ดูนะครับว่าของเราชัดเจนไม่มั่วนะครับ สำหรับ วันนี้ก็กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ